สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซกันด้วยนะ เนื่องจากว่าวันนี้แม่งเซอร์ไพรส์มากนะ ครบรอบ100 1,600 วันนะครับ และตอนแรกคิดว่าแจก 5 เพชรเว้ย แม่งให้ตั้ง 50 คุ้มๆกันไปเลยนะครับ อันนี้คืออย่างแรกที่มันอัปเดตมา อย่างที่2นะครับ ก็จะมีในส่วนของเนี่ย login bonus นะครับ จะได้ในส่วนของเพชรแล้วก็เศษนิดๆหน่อยๆเล็กน้อย รวมๆก็ประมาณ 56 นะครับ อันนี้คือเฉลี่ยเลยนะ 56 แต่ว่ายังไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นป่ะ 57 ละ 58 โดยประมาณนะครับ ก็คือได้อยู่ 58 เพชรนั่นเอง ระยะเวลาคือ 1 สัปดาห์เนาะแม่งแจกอีกแล้ว แจกบ่อยมากนะฮะ โอเคมา ไหนๆวันนี้มันก็อัปเดตนะครับ ทีนี้เราจะมาทำอะไร ก็ตู้ใหม่ เนื่องจากผมทำก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าคลิปมันจะมา และถ้ามาผมสุ่มแน่ๆ แต่ประเด็นผมอยากจะบอกก่อนที่ผมจะสุ่มเป็นดังนี้นะ เหตุผลนะครับ คือมีบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยตู้นี้แม่งไม่คุ้มหรอก ไปสุ่มตู้10ดีกว่า เข้าใจประเด็นครับ ผมโคตรเข้าใจเลย ทีเนี้ยคำว่าคุ้มกับไม่คุ้มมันอยู่แค่ว่าคุณใช้แค่ไหน นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมบอกเป็นส่วนตัวก่อน สิ่งที่ผมจะทำนะครับ คือผมไม่ได้เอาแค่ Overboost 100 วงเล็บก่อน ถ้าเอาแค่ Overboost 100 เนี่ย ตู้นี้ผมไม่สุ่มเลยก็ยังได้ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ 92 จากนั้นเนี่ยมาดูที่ในส่วนของ 3 ดาวนะครับ ผมแลกไปแล้วเนี่ย 1 2 3 4 อีก 4 ตัวหมายความว่าผมได้อยู่ที่ 100 แล้วการันตีแน่นอน Overboost ผมถึงแล้วครับ โดยที่ผมรออีกแค่ไม่เกิน 1 เดือนเนี่ย เอ้ย กี่วันวะ 1 เดือนเนี่ยจะได้อีกประมาณ 98 และอีกตัวหนึ่งพยูนหลังสุกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณอีก 3 เดือนนะครับ ก็เอาง่ายๆคือภายในปีนี้ Overboost ผม 100 แน่นอน อีกตัวหนึ่งคือซาไกครับ ก็ได้เป็น 102 นั่นเองนะครับ ก็คือหลังจาก re-rank หรืออะไรเงี้ยเขายัดเศษเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ อันนี้เอาให้เคลียร์ก่อน ถ้าเอาแค่ Overboost 100 ผมไม่สุ่มเลยก็ยังได้ หรือ ID ของคุณนะครับ ถ้าจะเอาแค่ Overboost 100 เนี่ย ไปรอตู้ 10 เปิดทีเดียวก็ได้ เพราะแค่ตู้ 10 ตู้เดียวเนี่ย โคล่าของคุณมันเพียงพอสำหรับในการอัปเดตนะครับ โดยทำให้ ID ของคุณ Overboost ถึง 100 นั่นเอง อันนี้ต้องเอาให้ดูก่อนนะครับ ถึงสุดเนี่ย 3 ดาวใช้แค่ 150 หมายความว่าไอ้2ดาวกับ 3 ดาวรวมกันเนี่ยเต็มที่โคล่าใช้อยู่แค่ 10,000 เท่านั้น หมายความว่าถ้าตู้ 10 มา 10,000 โคล่าแม่งได้แน่นอน อันนี้คือการันตีเลยนะ ได้แน่ๆ แต่ไอเหตุผลที่ผมจะสุ่มเนี่ยเป็นดังนี้ครับ คือผมกำลังทำปาร์ตี้ซึ่งทำซับอยู่ที่ Overboost 160 มาจากไหนนะครับ สีละ 10 เอาง่ายๆเนี่ยสีละ 10 3 สีก็บวกไปอีกสีละ 20 ก็คือ 160 โอเคไหมครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมจะทำดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่า Overboost 160 เนี่ยแม่งใช้โคล่าเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าไอตอนนี้โคล่าผม Overboost 100 เนี่ยมันจบไปแล้ว 10,000 โคล่าเนี่ยผมมีไปแล้ว มันจบไปแล้วไอตรงนั้นอ่ะเราไม่ต้องนับรวมเนาะแต่ว่าทีนี้เราต้องมานับว่าแล้วไอตัวละครพวกนี้4ดาวกับ Legend และตัว EX เนี่ย 1 ตัวใช้อยู่ที่ 3,500 โคล่า 10 ตัวคือ 35,000 30 ตัวนะครับ10 ตัวเนี่ยคือแค่1สีถูกไหม10 ตัวคือ 35,000 ถ้า 30 ตัวหรือว่าครบเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 เอ้ย 105,000 โคล่าครับ ให้ตายเหอะแม่งไม่พอ <laughs> เคลียร์ว่าเนี่ยผมเลยต้องการจะบอกครับเนี่ยครับคือเหตุผลที่ผมจะสุ่มครับมีคนบอกว่าแม่งคุ้มไม่คุ้มคือคุ้มไม่คุ้มของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ผมต้องการทำ overboost 160ไงดังนั้นมันเลยไม่พอหวังว่าน่าจะเคลียร์เนาะแล้วถ้าตู้10มาส่วนใหญ่ได้อยู่ 10,000 โคล่าอย่างแน่นอน 10,000 ถึง 20,000 โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้หมายความว่าผมจะต้องรอตู้10อีกประมาณ5รอบก็ผมจะได้ถึงนะโอเคไหมครับแต่ว่าระหว่างรอเนี่ยเราสามารถแลกเศษหรือทำทุกอย่างให้มันพร้อมไว้ก่อนได้ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอย่างทุกวันนี้ผมเล่นตัว sup ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นการเก็บเศษรอไปได้เลยหรือว่าอัพตัวละครรอเลยก็ได้เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันได้ไป1ขั้นแล้วอีกขั้นหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะเนี่ยดูก่อน เห็นว่าเนี่ยผมก็เก็บเศษตรงนี้รอไปได้เลยเนี่ยคือระหว่างรอคุณสามารถทำรอได้เลย ถ้าโคล่ามีเมื่อไหร่แค่เอาเงินยัดอัพปึ๊กขึ้นเลยนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่ผมทำรอไว้นะครับอันนี้ก็เลยอยากให้เข้าใจถึงประเด็นที่ผมจะสุ่มก่อน ผมบอกไปแล้วนะตู้10มาอีกน่าจะ5รอบอ่ะมันถึงจะพอนะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะ <laughs> ขั้นต่ำมาด้วยนะโอเคมาไหนๆคุยไปเยอะแล้วสำหรับตู้นี้นะครับเมื่อกี้เห็นคอล่าผมเนาะน่าจะมีอยู่ประมาณ500ป่ะวะอันนี้ต้องเอาให้เฉลี่ยให้ดูด้วยนะเพราะว่าจะได้เคลียร์ โคล่า อ้าวเวนดูตรงนี้ไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวคือต้องเทียบกับโคล่าผมก่อนนะครับเนื่องจากว่าจะต้องมาดูว่ามันได้เท่าไหร่นะครับสำหรับตู้นี้เนาะ โคล่าผมมี500พอดีเป๊ะเลยนี่เห็นป่ะฮะ500เนี่ย500ทับ150โคล่ามี500สิ่งที่ผมอยากได้คือ800ขึ้นไปแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วสำหรับผมนะสำหรับผมเองนะแค่นี้คือคุ้มแล้วเหตุผลเพราะว่า800ขึ้นไปเนี่ยผมจะ boost 3ขั้น1มันคือไคโดที่ผมจะทำนะมันใช้แค่780ผมเลยอยากได้สัก800คือขั้นต่ำมาเขาว่าหลังจบ สุ่มแล้วเนี่ยได้สัก 1,300 ขึ้นไปไปนับรวมกับ500ด้วยนะคือมีสัก 1,300 ขึ้นไปนี่คือ perfect สำหรับผมคือแค่นี้โอเคละเนาะโอเคมาเดี๋ยว ตู้นี้ rate ตู้ต้องเอาให้ดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนบ้างส่วนใหญ่เป็น4ดาวแบบใหม่นะครับ X Deck ปูเฮียวไลโซ ชิโนบุคือส่วนใหญ่ผมไม่มีเวล100เลย เอากันตามตรงก่อน100ไม่ใช่ทุกตัวเอาว่ากันง่ายๆแต่ว่ามีจินเบมีพุดดิ้ง ซินยอโอเคงั้นมีโอกาสได้โคล่าสูงนะครับ โอเคเพราะส่วนใหญ่เวล100ละเฮ้ย4ดาวหมด เฮ้ย4ดาวหมดเลยว่ะ อ๋อ3ดาวมีตรงนี้โอเค rate ปกติงั้นเราเริ่มกันเลยนะครับทั้งหมดจะใช้อยู่ที่ตีไป220เพชรเฉลี่ยนะ220 240ประมาณนี้แหละอ่ะงั้นเริ่มเนาะ อธิบายซะเยอะเลยคืออ้าว อะไรวะออกเข้าใหม่เหรอออกมาละ ได้ก่อนเลย1อันนะครับไปต่อเลย 2ตัวนะครับการันตี2รอบแม่ง ไม่อันนี้คือไม่ได้เพิ่มนะได้ตามที่มันการันตีเลย รอบ3ได้3เฮ้ย เอ้าได้2เหรอ เรทเท่าไหร่วะ อ๋อ1 2 2 4โอเคก็นับว่า3แล้วกัน เฉลี่ยเอาก็ได้ ปึ๊บ4ตัวโหแม่งให้กูการันตีทุกตัวเลย โหดร้ายจังวะ โอเค โอ้โหฟรีนี่แม่งไม่ได้เลยอ่ะเกลือชัดๆ เฮ้ยรอบแรกมันต้องได้ตัวเดียวปะแต่ผมได้2อย่างเงี้ยแถมมาบ้างเกินก็ดี โอเค เวล100ครับเรียบร้อย X Deck ไม่ออกเนาะปู่เหี่ยวก็ไม่ออกเนาะ วิสต้า ไม่ออกอ่ะไม่ออก4ตัวครับ ซินยอพิง อินุอาราชิกับซินยอ เหมือนไม่คุ้มยังไงไม่รู้อ่ะ โอ้โห อ่ะเป็นดังเนี้ยแต่ช่างมันหลักๆคือเราต้องการในส่วนของโคล่านะครับงั้นเราก็มาดูกันนะฮะว่าผมได้โคล่าอยู่ที่ เท่าไหร่นะตอนนี้นั่นเองเมื่อกี้500อยากได้สัก800นะ อ๋อลืม <laughs> ผมลืมอันนั้นมันใส่ลูกแก้วโหแม่งเบอร์จัดเลยกู ได้อยู่900ครับตอนแรกมีแค่6เนาะได้มา925 800ขึ้นไปสำหรับผมคือโอเคแล้วผมบอกไปแล้วนะเนี่ยหลังจากนั้นก็แลกเลย ครับหมายความว่าตอนนี้ไคโดผมได้บูท3แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น่าจะเคลียร์กันไปเนาะสำหรับคลิปนี้มีตัวอะไรใหม่ไหม โอ้โห ตัวหน้าตู้ไม่ออกเลยว่ะ โอ้ยแม่งโหดเกินหน้าตู้ไม่ออกสักตัวเลยนะ X Deck หรือปู่เฮียวหรือชิโนบุชิโนบุเห็น อ่ะเอาว่าเป็นดังนี้แล้วกันเนาะสำหรับตู้นี้กันนะครับก็เอาว่าเบ็ดเสร็จได้อยู่เฉลี่ยประมาณ800ขึ้นไป นะครับ